มาดูเสื้อมือสอง Multicam ของ US Army นะครับของกองทัพบกอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นเสื้อสะสมนะครับ เสื้อมือสองสะสมนะครับของ US Army มาชุดแรกกันเลยนะครับ อันนี้ เป็นยศ พันโทนะครับยศพันโทมีชื่อ มีเครื่องหมายเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ มันก็เป็นเสื้อสำหรับใส่ในฤดูหนาวนะครับ ตัว US Army ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ นี่ เครื่องหมาย US Army นะครับ อันนี้เบอร์ 42 นะครับ เบอร์ 42 ตัวนี้จะเป็นเสื้อใส่สำหรับฤดูหนาว เนื้อผ้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน ตัวนี้ เป็น US Army เหมือนกันนะครับยศ จ่าสิบตรีนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ของอินเดียแดงครับเนี่ย US Army เครื่องหมาย ชื่อเครื่องหมายครบพร้อมนะครับ ตัวนี้ ก็ เนื้อผ้าสำหรับใส่ เนี่ย สำหรับใส่ฤดูร้อนนะครับ ตัวนี้ เบอร์41นะครับ ตัวนี้แต่เนื้อผ้านี้ใส่เย็น ตัวนี้ใส่เย็นนะครับ ใส่เย็นมาก มีซิป มีตีนตุ๊กแกนะครับ มีซิปมีตีนตุ๊กแก นี่ ตีนตุ๊กแกสำหรับ ติด นะครับ ตรงนี้ไม่มีคอนะครับ ไม่มีคอ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีคอ ไม่มีคอนะครับ เนี่ยไม่มีคอ เครื่องหมายของรบพิเศษ นะครับ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้เป็นเครื่องหมายของแอร์บอลนะครับ เครื่องหมายพร้อมนะครับยศ10 เอกนะครับ ยศ10 เอก ตรงนี้เนื้อผ้าก็เย็น ใส่เย็นสบายนะครับ ตีนตุ๊กแก เนี่ย ตัวนี้จะเป็นผ้าใส่เย็นเป็นผ้าอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ย US Army นะครับ ตัวนี้ เนื้อผ้าก็เย็นนะครับ ใส่สบาย แต่ตัวนี้ จากนั้นหน่อยนะครับ เรียกว่า ตัวนี้จะ เป็นลักษณะของ มี คอนะครับ สำหรับใส่ตีนตุ๊กแกคอนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับ เบอร์ 41 35นะครับ ตัวนี้ มีตีนตุ๊กแกเปิดได้ นะครับ เรามาดู อันนี้ นะครับ นี่เป็นกางเกง นะครับ นี่ กางเกง US Army EO เอว38นะครับ เอว38กางเกงก็จะมีขานะครับ ขาตรงนี้เป็นกระเป๋าใส่ นะครับกระเป๋าใส่ด้านข้าง นะครับกระเป๋าใส่ด้านข้าง เนี่ย นะแต่ถ้าเสื้อตัวนี้แขน นะครับแขนก็จะมี ตรงแขนตรงนี้ แขนตรงนี้ก็จะมีอะไร แขนตรงนี้ก็จะมี ที่เหน็บปากกานะครับ ที่เหน็บปากกา แขนตรงนี้จะมีที่เหน็บปากกานะครับ ของรถยศรุ่นพันโทเนี่ยครับ มีที่เหน็บปากกา ทุกอย่างสมบูรณ์ครับ สวย นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ เสื้อ นี่ เนี่ยจะมีที่เหน็บปากกานะครับ โอเค ก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ครับ